And as their teacher uh, is here also, so.
ลำดับที่สองคุณจารุวรรณยกมือหน่อยนะคะลำดับที่สาม
เกียรติบัตรให้กับผู้สำเร็จการศึกษา หลักสูตรภาษามาลายูเพื่อการสื่อสาร ได้คัดเลือกให้โรงเรียนบ้านน้ำกระจาย จัดตั้งเป็นศูนย์ศึกษาอาเซียน ตลอดจนประสานความร่วมมือไปยังบริษัทห้างร้านอื่นๆ นอกจากนี้ศูนย์ศึกษาอาเซียนโรงเรียนบ้านน้ำกระจาย
ที่หนึ่งนายโกวิทธีรกุล สาม นางสาธรสุวรรณชาติ มีอัมพร ห้า นัน สิบหกนางสาวมาซิซอยีสมาเอ สองเด็กหญิงสุภาพรเพชรจำรัด สี่เด็กหญิงชนิดาสุวรรณชาติ เด็กชายสวิทย์วงจันทร์ สิบเอ็ดเด็กหญิงณัฐนีขาวกฤษ สิบสอง หญิงกระดกวลัยจันทรัตนาค่ะสำหรับรุ่นเยาวชนนะคะ
มหานครซึ่งเป็นต้นแบบที่ได้นำเอาหลักการ โรงเรียนบ้านน้ำกระจายเนี่ยครับได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้ ท่านผู้จัดการบริษัทสงขลาแคนนิ่งจำกัดมหาชน
ภาษามาลายูในห้องอาเซียนนะคะ เดือนพ่อชำตัดหญ้าอะไรให้เยอะแยะเลยนะคะมาทำให้กับคุณก็หลังจากนี้นะคะก็เชิญแขกผู้มีเกียรติและก็คณะครูจากจังหวัดยะลา
Where do you go? อ่าอ่าถูกไหม ถูกไหม สองห้าเจ็ด อ่า Z O เออ อันนี้มา อ่า อ่าที่อยู่ก็เขียนนะ
ที่ห้าตุลาคมนะคะสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
อ่า อ่ายื่นของ อ่ารับเลย โอเค
Okay, what what are you selling here? What Are these?
How much?
Rambutan of twenty baht a kilo. And how about these? fourteen baht a piece. Is that right? Eight baht each. Okay. Oh, and durian, and the durian
How much
how much are the corruption?
How much per Ten baht.
Okay. And
ในมิติของการเรียนการสอนเป็นกิจกรรมที่เรามุ่งเน้นในภาคปฏิบัติเป็นหลักนะฮะ โดยการใช้ครูต่างประเทศมาเป็นผู้สอนภาษาอังกฤษและภาษามาลายูให้กับนักเรียนของเรา และก็สำหรับภาษามาลายูนั้นเราก็ได้สอนให้กับผู้ประกอบการในบริเวณพื้นที่เขตบริการโรงเรียนและใกล้เคียงนะครับ เพื่อเขาจะได้นำไปใช้ในการประกอบการของเขาเองนะครับผมสำคัญที่สุดคือเรามุ่งเน้นให้นักเรียนมีความกล้าหาญในการพูดนะครับ กล้าในการพูดคุยกับชาวต่างชาตินะครับ
เด็กไทยตอนนี้พร้อมแค่ไหนนะคะ ก็คือว่าเด็กส่วนหนึ่งก็คือบางกลุ่มก็คือได้รับการเตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดีนะคะ ด้านภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาอาเซียน ภาษามาลายู ภาษาอินโดนีเซียอะไรก็นะคะ แต่ว่ายังมีเด็กหลายหลายกลุ่มเยอะเลยนะคะ ที่ด้อยโอกาสที่ขาดโอกาสตรงนี้นะคะ ซึ่งปัจจัยหลักหลาย ๆ ประการก็คือขาดแคลนบุคลากรผู้สอนภาษาหรือขาดแคลนปัจจัยหลาย ๆ อย่างด้วยค่ะ ภาษามาลายูนะคะเป็นภาษาที่ง่ายนะคะ แล้วก็เป็นภาษาที่สำคัญด้วยนะคะสำหรับเราที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือในประชาคมอาเซียน เพราะว่าประชากรนะคะของอาเซียนเนี่ยหกร้อยกว่าล้าน อย่าลืมนะคะว่าครึ่งหนึ่งของประชากรจะใช้ภาษามาลายูนะคะในการสื่อสารค่ะ
กิจกรรมดีๆวันนี้ที่โรงเรียนบ้านน้ำกระจายก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของจังหวัดสงขลานะครับ เพราะว่าอีก สอง ปีข้างหน้าเนี่ยรัฐสมาชิกทั้ง สิบ ประเทศจะรวมตัวเป็นภูมิภาคเดียวกัน คือเข้าสู่ประชาคมอาเซียน จุดเด่นของที่นี่เนี่ยคือคอนเซปต์หรือมโนทัศน์ของความเป็นอาเซียนเนี่ยเราไม่ได้เป็นแต่ในหลักวิชาการ แต่วันนี้โรงเรียนบ้านน้ำกระจายได้ connection ได้สร้างสัมพันธภาพ ได้สร้างเครือข่ายกับภาคเอกชน คือบริษัทแคนนิงข้างหน้านะครับ แล้วก็สอนภาษา ภาษาที่สอนคือภาษาบาลายู หรือว่ามาเลเซียเรียกว่าบาซามาลายู ภาษามาลายูเนี่ยถือว่าเป็นภาษาที่มีฤทธิ์มีเดชหรือมีความสำคัญสูงมาก เพราะว่า ภูมิภาคอาเซียนเนี่ยนะครับประชากรหกร้อยล้านคนซึ่งเราจะอยู่เหมือนคนในครอบครัวเดียวกัน คนมาลายูหรือชาติพันธุ์มาลายูโดยเฉพาะภาษาบาซามาลายูเนี่ย คนพูดเกินครึ่งครับเกินสามร้อยกว่าล้านนะครับ พี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้พูดมาลายูท้องถิ่นอีกนิดเดียวก็ พูดมาลายูกลางได้พอข้ามไปมาเลเซียบรูไนดารุสลามกลุ่มเหล่านี้อย่าลืมว่าชาติพันธุ์มาลายูเนี่ยสามร้อยล้านอยู่ในแทบหมู่เกาะแทบทั้งหมดนะครับวันนี้น้ำกระจายได้ขับเคลื่อนโดยใช้ยุทธศาสตร์ของภาษาเป็นภาษาสำคัญแม้ว่า The ASEAN Charter หรือกฎบัตรอาเซียนได้กำหนดภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางแต่ น้ำกระจายก็ไม่ละเลยภาษาที่เป็นภาษาเพื่อนบ้านเพราะแน่นอนที่สุดว่าระดับความลุ่มลึกของภาษาเนี่ยถ้าเราไปติดต่อค้าขายเดินทางท่องเที่ยวโดยเฉพาะ เสาที่สองหรือ เอ อี ซี ที่จะเปิดในประชาคมอาเซียนถ้าเราพูดภาษาได้ด้วยกันน่ะก็เรียนกับท่านผู้รับฟังว่ามันก็มีความเข้าถึงจิตวิญญาณมากกว่าที่เราจะใช้ภาษาอังกฤษถ้าเราพูดภาษาท้องถิ่นได้